จะบอกว่าพรุ่งนี้ ขายบัตรแล้วครับ สำหรับ BILLKIN FEELQUENCY CONCERT PRESENTED BY CP ครับก็ ตื่นเต้นมากแล้ว ก็อย่าลืมไปกดบัตรกันครับ <laughs>
กับคอนเสิร์ตครั้งนี้เตรียมการไปถึงไหนยังไงแล้วพี่กิน
ก็จริงๆค่อนข้างเรื่องการเตรียมโชว์อะไรเงี้ยก็ ร้อยเกือบ100%แล้วครับ 99%แล้วเป็นแบบ minor detail นิดหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าโครงสร้างฟังก์ชันอะไรเงี้ยทุกอย่างแบบวางไว้เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เป็นเรื่องแบบการซ้อมล้วนๆครับผม
ย้อนกลับไปถึงธีมคอนเสิร์ตครั้งนี้ก่อนเหมือนเป็น part ต่อเนื่องจากคอนเสิร์ตครั้งที่แล้วไหมหรือว่ามันไม่เกี่ยวข้องกัน
ก็จริงๆมันก็ต่อเนื่องในเชิงบุคคลมากกว่าอะไรเงี้ยผมว่ากับตัวเองมากกว่าอะไรเงี้ยผมว่ามันก็มีสารตั้งต้นที่มันมาจากTempo Concert ที่พอเราโตขึ้นเราเสพอะไรมากขึ้นเราเริ่มแบบอินกับอะไรมากขึ้นหรือว่ามันมี depth ที่มันมากขึ้นอะไรเงี้ยครับมันก็ถูก develop มาเป็นคอนเซปต์ frequency อะไรเงี้ยครับจากคราวที่แล้วมันเป็น tempo มันเป็นเรื่องของจังหวะเรื่องของความรู้สึกอะไรเงี้ยในวันนี้มันเป็นเรื่องของ ความถี่ของความรู้สึกอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็มีความคาบเกี่ยวมันก็เป็นคอนเซปต์ไอเดียที่มันมีความแบบเชื่อมโยงกันแต่อันนี้ผมว่ามันก็จะมีความเข้มข้นมากขึ้นแล้วกันครับ
ที่มาที่ไปของการที่จะมาทำคอนเสิร์ตนี้เพราะอะไรคะเริ่มจากอะไรทำไมถึงอยากจัดคอนเสิร์ตนี้ช่วงเวลานี้ปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
ถึง วาระ
ไม่ได้เจอกันนานกันนะเนี่ยพี่ <laughs> ไม่เห็นหน้าค่าตานานเลยคิดถึงเลยเนี่ย <laughs>
คิดถึงใช่ไหมล่ะเอออ่ะ
ก็ ที่มาที่ไปจริงๆผมว่ามันก็เป็น ทุกๆครั้งที่ทำคอนเสิร์ตเดี่ยวอะไรเงี้ยผมว่ามันก็จะเป็นวาระของมันแหละว่าหมายถึงว่าอย่างคราวที่แล้วอะไรเงี้ยมันเป็นจังหวะที่ทำ Love Apprentice จบอะไรเงี้ยครับเป็น EP แรกแล้วก็หลังจากนั้นก็ ประมาณเกือบ2 ปี 2 ปีกว่า2 ปี2 ปี2 ปีฮะ
สองกว่า
2 ปีกว่า
2 ปีกว่า
2 ปีกว่า2 ปีกว่าอะไรเงี้ยก็จริงๆระหว่างนี้ ก็ไปทำเพลงทำอะไรเงี้ยแล้วก็เพิ่งจะปิดอัลบั้ม Grow with the Flow อะไรเงี้ยครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือนเราก็เดินทางแบบ ผ่านการทำงานผ่านการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยจนเรารู้สึกว่ามันเหมือนกับว่า เราเขียนหนังสือจบอีกเล่มหนึ่งแล้วที่เราพร้อมที่จะมาทำคอนเสิร์ตมีเรื่องมีไอเดียมีสิ่งที่อยากจะนำเสนออะไรเงี้ยครับ
ความพิเศษของคอนเสิร์ตครั้งนี้จะยังไงครับพี่กิ๊ก
ก็จริงๆ คอนเสิร์ตนี้ Frequency มันก็จะมาในธีมของ Music Quality นะครับ Music Quality จริงๆแล้วอันนี้เราก็รู้สึกว่า ด้วยอย่างที่บอกว่า inspiration หรือว่าสิ่งต่างๆที่ไปเสพหรือไปพบเจอมาในระยะที่ผ่านมาอะไรเงี้ยรวมถึงการทำงานด้วยอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ เหมือน เรามี inspiration ใหม่ๆมีสิ่งที่เราจะนำเสนอใหม่ๆอะไรเงี้ย Music Quality ที่นี้มันก็ อาจจะเป็นการนำเสนอใน depth ที่มันมากขึ้นอย่างที่บอกแล้วก็พยายามจะ เล่าแต่ละความรู้สึกให้มันถูกตีความในนิยามที่เรารู้สึกในวันนี้ครับก็ทั้งแบบไม่ว่าจะเป็นความสนุกความแบบอารมณ์ไหนๆก็ตามอะไรเงี้ยความคิดถึง ความเหงาหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันก็จะถูกตีความมาในรูปแบบดนตรีที่มันเป็น inspiration ใหม่ๆที่ได้รับมาตลอดแบบ2 ปี กว่า
คิดถึงกับเหงาอะไรมากกว่ากันลูก
ๆอะไรนะฮะ
คิดถึงกับเหงาอะไรมากกว่ากัน
ก็เหงาบ้างบางทีคิดถึงบ้างบางคราวฮะ <laughs> อ่า มีบ้างมีบ้าง <laughs> อ่า
เอาสิ
ฮะ
จริงแต่งั้น line up เพลงมันยากมากเลยสิพี่กินในการเลือกว่าเออจะใช้เพลงในคอนเสิร์ตครั้งนี้
ก็ผมว่ามันก็ส่วนหนึ่งอะมันก็จะเป็นเพลงของผมเองอะไรเงี้ยที่จริงๆแล้วมันก็จะมีเรื่องราวหลายเรื่องราวที่มันเล่าหลายๆความรู้สึกมาอยู่แล้วจากสิ่งที่เราอยากจะนำเสนออะไรเงี้ยบางเพลงมันก็จะเป็นเพลงที่มันตรงกับโจทย์แต่ละฟังก์ชันของแต่ละความรู้สึกหรือแต่ละเรียกว่าแต่ละองค์ของคอนเสิร์ตอยู่แล้วส่วนบางเพลงเนี่ยมันก็ จริงๆอาจจะ คนอาจจะเคยฟังมาในหลายๆครั้งแล้วหลายๆรูปแบบอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามจะนำเสนอมันในวิธีใหม่ๆอะไรเงี้ยครับในการตีความแบบใหม่กับเพลงเดิมอะไรเงี้ยก็บวกกับมันก็จะมีเพลงที่เราชอบหรือมันเป็น inspiration ของเราหรือเป็นเพลงที่เรารู้สึกว่ามันเหมาะกับบริบทของแต่ละองค์อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า มันก็จะมาเสริมแต่ละความรู้สึกแต่ละคลื่นความถี่ของความรู้สึกให้มันเล่าได้แบบ เต็มรสชาติมากขึ้นอะไรเงี้ย
อื ม
ฮะ
แต่หาคำว่า
<laughs> เดี๋ยวนี้
แต่
ฮะ
ความเยอะ
อีกอย่างหนึ่งที่หลายคนพี่ว่าในคอนเสิร์ตบิวกิ้นคืออยากให้มีการ
ฮะ
talk เพราะดูเป็นคน talk สนุกเหมือนกัน
ครับ
เออ
ต้องมี talk แหละครับเพราะว่าคงถ้าร้องอย่างเดียวนี่เดี๋ยวจะไม่เข้าใจไงต้องแบบมีคุยมีอะไรบ้าง
เออ
ครับ
มีเรื่องจะเล่าไหม 2 ปีที่ผ่าน
เยอะไหมเออใช่
อะไรนะฮะ
มาอะไรเงี้ยเออว่าแบบมีเรื่องราวที่จะแบบบอกกับแฟนๆที่จะไปดูกับเราไหม
ก็ผมคิดว่าแต่ละการตีความของแต่ละความรู้สึกอะไรเงี้ยมันก็ มีพูดว่าไงอ่ะ มีภูมิหลังแล้วมันก็มี setting ของมันอยู่แหละที่เหมือนกับว่าแต่ละเพลงแต่ละวิธีการแต่ละสิ่งที่มันนำเสนออะไรเงี้ยมันผ่าน แนวคิดอะไรมาหรือผ่านวิธีการเนี้ยมันมีวิธีคิดยังไงอะไรเงี้ยจนถึงออกมาเป็นอย่างนี้บวกกับความรู้สึกอะไรอะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าจะมีเล่าบ้างระหว่างทางอะไรเงี้ยครับผม
2 ปีกว่าก็เจอหลากหลายเรื่องราวนะคะ มีเรื่องราวเยอะแยะ
จะเจอ
เยอะแยะเยอะแยะ
อยากเออ ถ้าหยิบจับมาเล่าได้
หยิบจับมาก็เล่าได้ครับผม
เออ
เออ
ไม่หยิบจับมาก็เล่าได้
เอ
เอ้
ฮะ
้
ย
ยมีเรื่องอะไรอยากเล่าเป็นพิเศษไหมครับ
ฮะ อะไรนะฮะ
มีเรื่องอะไรอยากเล่าเป็นพิเศษไหม
มี topic เหรอ
มี
เออ
มีครับมีเยอะเลยครับมีเยอะเลยผมรู้สึกว่ามัน กว่าจะทำคอนเสิร์ตได้อะไรเงี้ยผมว่ามันเหมือนกับว่าเราต้องไปเก็บความรู้สึกเก็บเรื่องราวเหมือนไปใช้ชีวิตแบบสักพักหนึ่งอ่ะ พอมาถึงจุดที่เราแบบพร้อมที่จะเล่าจริงๆอ่ะในวันนี้ผมว่ามันก็มีหลายๆเรื่องหลายๆความรู้สึกที่แบบ พอเราเอาสิ่งเหล่านั้นอ่ะมาคิดต่อมาตีความเป็นโชว์หรือเป็นเพลงอะไรเงี้ยมันก็คิดว่ามีเยอะพอที่ทำคอนเสิร์ตได้ครับ
แบบจะ
เฮ้ยเดี๋ยวกล้องแพนทางนี้นิดนึง
ใช่
<laughs> มี
บอกว่า
ฮะ
จะเอาเรื่องที่อังกฤษมาเล่าบ้างไหมคะ
อะไรนะฮะ
เรื่องอย่าง
จะเอาเรื่องที่อังกฤษมาเล่าไหมคะ
ตอนไปเรียน
ผมว่ามันก็ผสมผสมกันแหละผสมผสมกันจริงๆจริงๆตั้งแต่ตอนทำเพลงอะไรเงี้ยหรือว่าต่างๆมันก็มีหลายๆ หลายๆ inspiration ที่ไปคิดหรือว่าตกตะกอนได้ในช่วงที่แบบอยู่ที่นู่นอะไรเงี้ยหรือแบบมันก็มีเพลงที่มันมี setting เป็นการแบบไปถ่าย MV ไปทำอะไรที่นู่นหรือว่าแบบได้ความรู้สึกอะไรกลับมาเอากลับมาทำเพลงที่นี่อะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นคาบเกี่ยวของ ช่วงชีวิตช่วงหนึ่งที่ก็ ดีครับ
คอนเสิร์ตครั้งนี้จะมีกี่ part อะพี่กิน
โอ้เยอะครับเยอะ <laughs> มีหลาย part มีหลาย part ก็จริงๆพยายามจะทำให้มัน ครบกับทุกคลื่นความถี่ความรู้สึกแหละผมว่าหมายถึงว่ามันเหมือนกับ เล่าหนังสือชีวิตแล้วกันว่าแบบ2ปี3ปีที่ผ่านมาไปเจออะไรบ้างความรู้สึกไหนในวันนี้เรามีมุมมองต่อแต่ละมุมยังไงอะไรเงี้ยก็ผมว่ามันก็น่า จะครบทุกความรู้สึกนะแบบสนุกสนาน เหงาเศร้าคิดอะไรนะครับ
เต้นไหม
เออเต้นไหมเรารู้สึก
เต้น
แดดมันร้อนเหรอฮะหรือ <laughs> คนไม่ใช่หุ่นยนต์
อุ้ย
หลังหลังหลังนี่เรา
ในที่สุดพี่กิน
อะไรนะ
เออ
ก็รู้แล้ว
อะไรนะฮะ
ค้นพบ
โอ้สบายมากฮะเรื่องผมเป็นพวกตามเทรนด์อยู่แล้ว
แสดงว่า skill ด้านนี้คือไป up มาแล้วเรียบร้อย
อ้าวเฮ้ยพี่ผมไม่เจอกันนานเลย โอ้โห เป็นไงบ้างฮะเนี่ย
ไม่แต่จริงๆอะทุกคนอาจจะต้องทักพี่กินว่าไม่เจอกันนาน
อ๋อ ครับ
เออ
ถึงคำถามไหนนะเนี่ย
ไม่ใช่แบบว่า skill การเต้น
ไอ้ เต้นอ่ะเออ
ในคอนเสิร์ตนี้จะได้แบบ
ได้เห็นไหม
ก็มีบ้างมีบ้างมีบ้างมันก็มีมันก็ต้องมีบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าผมว่ามันก็เป็น อีกมุมหนึ่งที่ก็แบบไป ซุ่มซ้อมมาบ้างอะไรเงี้ย
อุ้ยพี่กินก็เต้นเหรอเห็นจับไมค์เต้นได้เลยนะ
อะไรนะฮะเฮ้ยฮึบฮึบอะไรเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยฮึบ ไม่น่าเลย <laughs> ก็คิดว่ามีครับ
อืม
มีแหละไม่ใช่คิดว่ามีบ้างมีบ้างครับมีบ้าง
งานแสดงว่าสนิทกับร่างกายมากขึ้นแล้วสิ
โอ้ยคุยกันทุกวันครับผม
เอ้ยเอาบอกยังไงบอกยังไง
โทรคุยกันตลอด
บอกไง
บอกกับร่างกายยังไง
อะไรนะ
บอกแล้วเออ
ตอนนี้แบบเริ่มคุยรู้เรื่องแล้วก่อนอันนี้แบบคุยกันแบบไม่ค่อยถูกคอกันนะ
เออ อ่า
ตอนนี้เริ่มแบบเริ่มคุยกันรู้เรื่องเริ่มแบบไปด้วยกันแล้ว
เมื่อกี้เกิดมาว่าแบบเราแปลว่าก็เห็นแล้วว่าคลิปมันเต้นยังไงใช่ไหม
ฮะ ไม่ใช่ผมแค่บอกว่าแดดมันร้อนเฉยๆฮะข้างนอก <laughs> ครับ ครับ
เพราะหลายคนก็อาจจะแบบเอยอยากเห็นพี่กิ้นในมุมแบบพวกแบบเพลงไวรัลต่างๆ
อ่า
ไว้ล่ะ
เพลงไวรัลแบบ
เป็นเม็ดเล่มาเลย
เออ
เมดเล่โอ้โห
อันนี้พี่ไม่
ตายละเพลงเดียวผมซ้อมหลายวันนะพี่ <laughs> ก็พยายามจะให้มันแบบครบหลายๆแบบหลายๆแบบครับใช่
มีหลายมุม แต่จะมีไหมคะที่แบบเรายังไม่เคยทำเลยแล้วจะมาเห็นในคอนเสิร์ตนี้อะไรเงี้ยมีแบบ
เออ อยาก
ผมว่ามีนะผมว่ามีอะไรเงี้ยผมว่าคนน่าจะได้เห็น ภาพโชว์ที่อาจจะไม่เคยเห็นแบบ ผมไปอยู่ในบริบทที่มันหลากหลายขนาดนี้หรือว่าแบบเขาเรียกว่าในแต่ละ อย่างที่บอกว่า depth ของแต่ละขาที่อาจจะเคยทำอะไรเงี้ยอันนี้คือก็พยายามจะ ใส่ให้สุดมากที่สุดเท่าที่ในวันนี้แบบ มี ความคิดหรือพละกำลังจะทำได้อะไรเงี้ยครับ
งั้นแสดงว่า3 วัน element มันอาจจะแตกต่างกัน
แตกต่างครับแตกต่างก็มีความแตกต่างในแต่ละวันเพราะผมว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้แบบ เราทำอะไรหมายถึงว่าเราก็จะเห็นแบบอัปเดตอะไรกันตลอดอะไรเงี้ยก็รู้สึกพยายามจะหาอะไรที่ ให้คนรู้สึกว่าได้มีอะไรให้ได้ลุ้นหรือว่าได้ตื่นเต้นในทุกๆวันนะครับก็ บอกได้ว่าไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
แขกรับเชิญ3 วันจะเหมือนกันไหมครับ
พูดมาก่อนก็ได้เออไม่เหมือนจะได้รู้
ดูคิดดูคิดดูคิด
ต้องรอดู <laughs> ต้องรอดู
แต่ที่แน่ๆมีแน่ๆ part ของแขกรับเชิญ
มีครับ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 
ทำไมครั้งนี้ดูคิดนานอ่ะกว่าจะตอบอ่ะดูคิดนานกว่าจะตอบได้
อะไรนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวผมแบบผมชอบแบบไม่คิดไงแล้วก็มันก็จะหลุ
เออ เออ
ดสิ่งที่เขาไม่ให้ผมพูดออกไป <laughs> ก็คิดว่ามีความแตกต่างกันมีความแตกต่างทั้ง แตกต่างแน่นอน
จะอ่ะจะได้เห็นทุกคนที่เราเคยไป
ฮะ
collab ด้วยไหมเออ
ทุกคนเลยเหรอฮะ ทุกคนอาจจะไม่ครบทุกคนแต่อาจจะมีหลายๆคนหลายๆคนนะหลายๆคนแล้วก็ผมว่ามีหลายๆโชว์
เออ อืม
ที่คิดว่า มันจะเกิดขึ้นได้เฉพาะในวาระของคอนเสิร์ตเท่านั้นอะไรเงี้ยหมายถึงว่าอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเป็นโชว์บางโชว์เป็นโอ้ยเดี๋ยวเล่าเดี๋ยวเหมือน
เออเอออาจารย์รู้
เป็นวาระพิเศษละกันที่ผมคิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้เฉพาะในคอนเสิร์ตเท่านั้น
เออ
ที่รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ไปเกิดในบริบทอื่นบ่อยๆอะไรเงี้ยครับ
เรามี request ไหมว่าอยากให้เขาโชว์แบบนี้อะไรแบบนี้ในสาม
โอ้เต็มไปหมดนะฮะ <laughs> ฮะ
ส่วนใหญ่ที่เราเลือกมาด้วยเหตุผลอะไรคะแขกแต่ละคนที่เราเลือกมาด้วยเหตุผลอะไร
อะไรนะครับ เลือกมาด้วยเหตุผลอะไรล่ะครับก็ต้องถ้าเขาว่างนะครับถ้าเขาไม่ว่างก็จะไม่เรียกครับจะไม่เชิญ
อ่า
เพราะ
อันแรกคือเขาว่างแล้วอ่า
<laughs> เขาว่างแล้วก็ผมว่ามันก็จะเป็น หลักๆคือเรามองโชว์เป็นหลักแหละว่าแต่ละ part อะไรเงี้ยเราต้องการจะเล่าอะไรแล้ว การที่มีแขกรับเชิญคนไหนมาแล้วมันส่งเสริมกับเรื่องราวหรือประเด็นที่เราอยากจะเล่าแล้วทำให้มันมีมิติมากขึ้นแล้วก็ได้ความรู้สึกที่มัน fresh แล้วก็เป็น combination ใหม่ๆนี่ครับ
เพราะปีนี้เป็นปีเอ้ยช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงที่ บิวกิ้นไปแบบ collab กับคนเยอะมากเลย
ว่าไม่เยอะไม่เยอะครับไม่เยอะ ไม่เยอะครับนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยนิดๆหน่อยมีบ้างมีบ้างฮะ
อืม
มี
มีคนที่มาซ้ำ3 วันเลยไหมคะ
อะไรนะฮะ
มีคนที่มาซ้ำ3
อ๋อ
วัน
ซ้ำ3 วัน
ผมไงผมมาทุกวัน ผมมาทุกวันนะฮะผมมาทุกวัน
รู้เหลือเกิน
คือใครคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวซื้อ13 15วันไหนแบบจะไม่เจอผมไม่มีผมมาทุกวัน
เออ
เจอผมทุกวันครับเจอผมทุกวัน อันนี้บอกได้บอกได้ฮะ ฮะ
มีคนไหนที่แบบเออแบบเราสามารถ spoil ได้ว่าลักษณะเป็นยังไงไหม แบบน่ารักผอมๆอะไรอย่างเงี้ย
คนไหนลักษณะเป็นยังไงเหรอก็จะ มีคนหนึ่งที่เขาเคยเป็นนักร้อง แต่ว่าตอนนี้เขาไม่รู้ยังร้องไหมแล้วเขาหัวหยิกๆแล้วก็ชอบจับผมเงี้ยมีเคราๆอย่างเงี้ยครับ คือคุณเบลสุพลนะครับมาทุกวัน คุณเบลสุพลมาทุกวันนะ ฮะ
ดึงพี่เบลขึ้นเวทีด้วยเลยไหม
คุณเบลสุพลมาทุกวัน
ไอ้ที่บรรยายมานึกภาพเป็นพี่เบลไม่ออกเลย
เอาเหรอ มีเคราๆนิดนึงแล้วก็ชอบยิ้มอย่างงี้
เอาคนนี้มาทุกวันไหมคนนี้มาทุกวัน
มาทุกวันมาทุกวันนะมาทุกวันนะมาทุกวัน ฮะ
ใน part ของ production ล่ะพี่
ครับ
เราจะเห็นความอลังขนาดไหนสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้
ก็ ผมว่าในโจทย์ของ Music Quality อะไรเงี้ยเราก็พยายามจะทำให้มัน เต็มที่ที่สุดเท่าที่ จะเป็นไปได้ครับก็เท่าที่ผมคิดว่า คนที่ทุกคนที่มาดูอะไรเงี้ย น่าจะได้เจอกับการนำเสนอดนตรีในรูปแบบที่เรียกได้ว่าผมว่า full scale ในหลาย ๆ รูปแบบด้วยนะครับในรูปแบบที่มันไปกับแต่ละธีมแต่ละความรู้สึกแต่ละวิธีการอะไรจริงๆก็มีจริงๆอาทิตย์แล้วมีปล่อย live session ไปให้แบบเหมือนเป็นแบบ ชิมลางเล็ก ๆ ว่าหมายถึงว่าเข้าไปถึงปุ๊บวิธีการหรือว่า ไอเดียในการ rearrange หรือการทำโชว์อะไรเงี้ยมันจะออกมา ท่าทางแบบประมาณไหนอะไรเงี้ยก็คิดว่า ฮะอะไรฮะเนี่ย
พี่เราต่อเลยลูกเออ
<laughs> อ๋อ คิดว่าน่าจะ เต็มที่เต็มที่แล้วก็มากที่สุด มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็เคยมีมาครับ
อืม
ทุ่มไปเท่าไหร่คะ
กับของตัวเองของตัวเองอะไรนะ
ทุ่มไปเท่าไหร่ฮะ production งบ
เออทุ่ม
production ทุ่มไปเท่าไหร่ลูก
โอ้โห
อย่างเสี่ยบิวกิ้นจะต้องยังไงคะ
ยัง เสียเลยแล้ว
เสี่ยกิ้นอ่ะเสี่ยกิ้นอ่ะเสี่ยกิ้น
เซกินเซกินเนี่ยเซกิน
เสียนี่เก็บไว้ให้คุณโอ๊ตปราโมทย์ดีกว่านะฮะ <laughs> คำว่าเสียเก็บไว้ให้คุณโอ๊ตปราโมทย์นะฮะ ก็ยังไม่รู้เลยครับตัวเลขแต่ ก็คิดว่าตอนนี้ยังไม่ได้คุยตัวเลข <laughs> จริงๆตอนนี้ว่าเอามันก่อนนะเอามันเอาแบบเอาสะใจทำงานเอาสะใจ
ก็แปลว่าเหมือนทุ่มเต็มที่เหมือนกัน
ทุ่มเต็มที่
ก็เต็มที่เท่าที่จะทำได้ครับเท่าที่ทำได้
มีลดผล
แต่ถ้าพรุ่งนี้ขายบัตรปุ๊บแล้วมันไม่หมดอ่ะ เดี๋ยวจะต้องถอนคืนละ <laughs> ต้องถอนคืนละเพราะว่าเดี๋ยวต้องตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใช้งบเท่าไหร่แต่ถ้าขายบัตรไม่หมดอ่ะเดี๋ยวต้องไปดูหน่อยละเพราะว่าเดี๋ยวจะอยู่ไม่รอด
สมมุติถ้าโซเอาภายในแบบ
ฮะ
เออ
รวดเร็วเออสกิลก็จะเพิ่มขึ้น
ฮะ
มันขึ้นเลยเออ
เลย production ก็คือแบบ
so
คือตอนนี้มันเต็มเหนียวอยู่แล้วฮะ
อ่า
แต่มันเป็นระบบทอนออก คือมันไม่ได้เป็นระบบเติมแล้วคือเราเป็นระบบแบบยัดยัดแบบเอาแบบ
ที่
รูดซิปไม่ได้ก่อน
เออเออ
แล้วถ้าเกิดว่าแบบโอ้โหดู demand ถ้าคนมาไม่เต็มเราค่อยๆเปิดซิปแล้วค่อยๆหยิบออก <laughs> ทีละอย่างเอาออกทีละอย่าง ฮะ
หลายคนบอกว่าเป็นแบบ CEO ที่จริงใจเหมือนว่ารู้ปัญหาของการกดบัตรของ
ครับ
เออ
แฟนๆเนี้ยค่ะรู้สึก
ฮะ
ก็เลยมีการป้องกัน
ไงคะ
ครับ
ว่าเออการไปโกงราคาบัตรอะไรอย่างเงี้ย
ก็อันนี้ต้องให้เครดิตทีมงานนะครับทีมงานจริงๆแล้ว ผมว่ามันเป็นประเด็นที่ค่อนข้าง sensitive อะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่ามันมีหลายๆแง่มุมที่ต้องคิดแล้วก็มันมีพูดยังไงอ่ะ การที่เราจัดการอย่างหนึ่งมันจะไปบั๊กอีกอย่างหนึ่งอยู่อะไรเงี้ยก็จริงๆแล้วหมายถึงว่าสิ่งที่ ประสบการณ์ของตัวเราเองอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ ให้ประสบการณ์หลายๆแบบที่เรารู้สึกว่ามันทำให้เรามาคิดต่ออะไรเงี้ยผมว่าอันนี้ต้องให้เครดิตทีมงานแบบทางแบบบริษัทที่เขาเหมือนกับว่าคอยมอนิเตอร์คอยดู feedback ของแฟนๆอยู่ตลอดหรือว่าแบบ คิด solution ใหม่ๆอะไรเงี้ยคิด mechanic ใหม่ๆก็รู้สึกว่า จริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำให้มันออกมาแล้วมัน smooth ที่สุดแล้วหมายถึงว่า ทำคอนเสิร์ตแต่ละครั้งอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นมวลของ การที่เรามาแบบมีความสุขด้วยกันมาสนุกมีช่วงเวลาดีๆด้วยกันเลยก็รู้สึกว่าไม่อยากให้เสียอารมณ์กันด้วยแบบหมายถึงว่าเรื่องของการแบบ detail เล็กๆน้อยๆก็พยายามจะคิดมาให้รอบที่สุดครับ
เวลาเห็นแบบ คน มาโกงคนที่
โกงค่าบัตร
ครับ
รักเราอะไรเงี้ย รู้สึกไง
ก็ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่แย่ครับหมายถึงว่าจริงๆผมว่าหมายถึงว่าการที่ไม่ว่าจะในรูปแบบไหนก็ตามนะพูดรวมๆเหมือนกันผมว่าการที่เราเอาเรื่องของ ความรักความชอบความเชื่อหรือว่าสิ่งที่ ใครที่ มีเจตนาที่ดีแล้วหมายถึงว่าไปหลอกเขาอะไรเงี้ยผมว่ามันแย่ครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ผมว่า น่าเศร้านะแล้วก็หมายถึงว่าใครที่ทำก็ควรจะพึงระลึกกับตัวเองไว้ให้ดีครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องแบบ ก็ คิดเอาเองครับ <laughs> ว่า แต่ก็ผมว่าจริงๆแล้วหมายถึงว่ามันก็ในความเป็นจริงของสังคมมันก็ยังมีเรื่องพวกนี้หรือมันอะไรมันก็เราก็พยายามจะแก้ปัญหาให้ได้มากที่สุดแหละครับ
ก็
ในทุกครั้งดูเหมือนเวลาจะจัดคอนเสิร์ตอะไรกิ้งก็พยายามแก้ปัญหาเนี้ย
เออ
มาตลอดแต่ก็ดูเหมือนแบบ
ครับ
ต้อง
เออทั้งที่เราระวังมากๆแล้วนะ
ผมว่ามันมีปัญหาที่มันแก้ได้แล้วมันแก้ไม่ได้อะไรเงี้ยผมว่าปัญหาที่มันแก้ได้
อืม
ในพื้นที่ของการตัดสินใจของเราอะไรเงี้ยเราก็พยายามจะ ทำให้มัน รอบด้านที่สุดแล้วก็คิดให้รอบคอบที่สุดอะไรเงี้ยครับแต่หมายถึงว่าในเรื่องของบางอย่างมันเป็นเรื่องของ องค์ประกอบ external factor แล้วกันที่เราจะควบคุมไม่ได้แล้วก็ปัจจัยคนนอกปัจจัยระบบหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าอันนี้ก็พยายามจะเอาไอ้พื้นที่ที่เราช่วยได้อะไรเงี้ยไปอุดรอยรั่วเหล่านั้นให้ดีที่สุดครับ
อืม อยากบอกอะไรแฟนๆไหมคะ
ก็ เหงาบ้างบางทีคิดถึงบางคราวครับผม
อ่า
แต่ว่าตอนนี้คิดถึงทุกคนอย่าลืมมาเจอกันนะ
คอนเสิร์ตครั้งที่สองแล้ว
ฮะ
บงเวอร์ชันสองมาได้ยัง
บงเวอร์ชัน2มาได้ยังฮะ
เขาไปคิดถามใคร
เออพี่แต่ คอนเสิร์ตครั้งนี้จะได้เห็นไหมเออ
อะไรนะฮะ
อันจิ๋วเหรอ
เออหลายปีแล้วนะอันเดิมที่ใช้อยู่เนี่ย
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
อีกแป๊บเดียวฮะอีกแป๊บเดียว ได้เห็นไหม ได้เห็นครับผม
ได้เห็น
ผมต้องรู้ว่าผม
ในเดี๋ยวเราในคอนเสิร์ตเนี้ยเราจะได้เห็นไหม
เออ เออ
ทุกคนจะได้
อะไรนะฮะ
ได้เห็นไหมจะได้ถืออัน
ดูพร้อมกันไหม
อันนี้ตอบไม่ได้เพราะว่าคือจริงๆอ่ะได้เห็นไหมคืออ่ะผมพูดเลยคือหมายถึงว่าบงเวอร์ชัน2เนี่ยเดี๋ยวจะปล่อยก่อนคอนเสิร์ตแต่ได้
ใหม่
เออ
เห็นไหมเนี่ยคือถ้าไม่มีใครซื้อเลยอ่ะ คือแบบเปิดขายอะ
อ๋อ
แต่ไม่มีใครซื้อเลยอะ
อ๋อ
ทีเนี้ยมันจะไม่เห็นละ
อ๋
<laughs> มันจะไม่มี
อ
อ่า
แปลว่าเปิดขาย
ฮะ
ใหญ่เลือกแม่
ก่อนคอนแน่
เปิดขายก่อนคอนครับเปิดขายก่อนคอนแล้วก็ได้รับ
เออ เออ
อ่
ก่อนคอนแน่น
พี่
าสบายใจละ
อนครับผม
พี่กินอยากเห็นไหมล่ะ
อะไรนะฮะ
พี่กินอยากเห็นไหมล่ะเออในคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย
ก็ จะดีใจครับ <laughs> ก็จะดีใจครับ
เดี๋ยวพี่ไปซื้อคุณได้
โอ้ยขอบคุณนะ โอ้ ขอเสียงปรบมือขอเสียงปรบมือโอ้โห
ซื้อให้ทัน
บุคคลแห่งปี
ซื้อให้ทันก่อนนะ
เออ ซื้อให้ทันก่อนนะ
จะซื้อทันไหมพี่จะซื้อทันไหมพี่ยิน
ทันครับทันครับทันครับ
นะเออ อืม
แล้วลุคนี้จะได้เห็นในคอนเสิร์ตไหมคะ
อะไรนะครับ
ลุคนี้อะค่ะทรงผมยาว
ชุดนี้เหรอครับ
ไม่ชุดนี้เอาลุคผมยาวอะไร
ผมยาวเหรอก็ ผมยาวน่าจะได้เห็นนะครับน่าจะได้เห็น เพราะว่าคงไม่ได้ใส่วิกขึ้นนะครับ
เนี่ยพอผมยาวก็จะได้เห็น
<laughs> เพราะว่า คงไม่ ฮะ
ไม่ใช่พี่ยาวกว่านี้เหรอลูก
เออ
อะไรนะฮะ
ไม่ใช่ยาวกว่านี้เหรอ
ก็ยาวยาวตอนแรกว่าจะต่อผมถึงสักกลางหลังอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
แต่บางทีพอเต้นแล้วมันหนักก็เลยเอาไม่เอาแล้ว
แต่ถ้าหนูต่อผมถึงกลางหลังพี่หนุ่มก็ต้องไปต่อด้วยนะ
อะไรนะ ผมใจเย็น
หนุ่มไหน
ผมใจเย็น
หนุ่มกันชัยไง
อ๋อพี่หนุ่มกรรชัย
ใช่พี่หนุ่มกันชัย
พี่หนุ่มกรรชัยอ่ะ
พี่หนุ่มเนี่ยเฮ้ยเธอบอกสิเธอบอกให้เขาต่อเออเธอบอกให้เขาต่อ
อ๋อ ฮะ เขา ดูดีในแบบของเขาแล้วพี่
เพราะหลายคนบอกว่าตอนนี้ก็คือทักผิดทักถูกแล้ว
อะไรนะฮะ
ทั้งพ่อหนุ่มทั้งบิวกิ้นเนี่ย
พี่หนุ่มกรรชัยเขามีหนังนี่ใช่ไหม
อ่า
ผมไม่มีผมมีแต่ใจที่อยากไว้ผมยาวเท่านั้นแบบเป็นจริตไม่ได้เป็นงานฮะ
costume เยอะไหมคอนเสิร์ตครั้งนี้ costume เยอะไหม
อะไรนะฮะ costume ก็ ค่อนข้างเยอะครับค่อนข้างเยอะแล้วก็แต่เยอะเยอะนี่ <laughs> แบบว่านิยามความเยอะนี่มันอาจจะแบบ
หลายชุดหรือหลาย
คือ
layer
เออ
ไม่อาจจะไม่ไหลแต่ว่าคิด เต็มที่แล้วกันคิดเต็มที่ครับแล้วก็อาจจะเป็น styling ที่ รอดู รอดู <laughs> รอดู
อยาก
พูดให้ลุ้นให้ลุ้นฮะ
ถ้าสมมุติแฟนๆแบบ request มาว่าอยากให้พี่กิ้นใส่ชุดนี้จะ
ครับ
นี้เออ
ใส่ไหม คือแบบทำโหวตอย่างเงี้ย
โอ้เออ
น่าสนใจ
อ่
เออ
น่าสนใจ
า
อยู่ที่ว่าเป็นชุดอะไรครับ อยู่ที่ว่าเป็นชุดอะไรเกิดแบบโอ้โหชุดนี้แบบชนะเลย
เออเออ
1 ล้านโหวตมาเป็นจีสติงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้จะใส่ยังไง
เราจะเปิดทางให้เขาอย่าง
ไม่รู้จะทำยังไงก็ผมมีอะไรบอกกันได้นะผมว่าจริงๆแล้วเราก็อยากจะ ทำโชว์หรือว่าทำคอนเสิร์ตเนี้ยออกมาให้ทุกๆคนมาถึงแล้ว ตรงใจแล้วก็กลับไปด้วยความรู้สึกที่แบบมีความสุขที่สุดแหละถ้าเกิดว่าอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเหมาะกับโชว์หรือเป็นไอเดียอะไรเงี้ยผมว่าเราช่วยกันคิดช่วยกันนำเสนออะไรเงี้ยเราก็ ฟังตลอดทีมงานเราก็ท่อง X กันทั้งวันอ่านเมลกันทั้งวันอ่าน feedback อ่านกันอะไรกันทุกวันอยู่แล้วก็มีอะไรก็พิมพ์กันมาได้แต่ถ้าเกิดว่าใครจะ วิจารณ์แรงๆก็ เก็บไว้ก่อนนะฮะ <laughs> เก็บไว้ก่อน <laughs> ฮะ
แฟนๆก็ถามว่า dress code คือแบบไหนพี่กิน
Dress code คือแบบไหน ครับ
dress code dress code
เออ
Dress code แบบไหน
เดี๋ยว
Dress code แบบไหนครับ
Dress code หรอตาม feel
ตาม feel
อ่า
ตาม FEELQUENCY ของตัวเองครับผมก็รู้สึกอะไรรู้สึกแบบไหนก็ ลองแต่งตัวกันมาแต่ว่าใกล้ๆเผื่อเรามีแบบอะไร อะไรสนุกสนุกเผื่อแบบแต่งตัวแบบทำกิจกรรมกันก็เดี๋ยวจะคอยประกาศนะครับผม
อืม
อ่ะกลับมาที่อัลบั้ม Go with the Flow กันหน่อยปิดอัลบั้มไปแล้วอัลบั้มนี้เป็นไงบ้างก่อน
ครับ ก็ผมว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจแล้วกันผมว่า Grow with the Flow นี่พออย่างที่บอกว่าผมว่าพอเราโตขึ้นอะไรเงี้ยทั้งในฐานะบุคคลหรือว่าการเป็นศิลปินอะไรเงี้ยเราก็เริ่มรู้จักตัวเองมากขึ้นได้ไปเจอแบบความรู้สึกอะไรที่มันหลากหลายมากขึ้นรวมถึงในการทำงานอะไรเงี้ยพอเรามีประสบการณ์มากขึ้นเราเริ่ม ลงไป ละเอียดกับมันได้มากขึ้นมองเห็นแง่มุมหลายๆแง่มุมที่มันมากขึ้นอะไรเงี้ยผมว่า ยิ่งเรามีประสบการณ์มากขึ้นมีความรู้สึกที่มากขึ้นชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยพอทุกอย่างมันผสมกันมันทำให้เรานำเสนองานที่มัน ตรงใจแล้วก็ตรงกับสิ่งที่เราจะนำเสนอมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่ามันอาจจะเป็นเพลง10เพลงที่ล่าสุดด้วยมั้งมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่เรา ยัง เป็นความรู้สึกของวันนี้อยู่อะไรเงี้ยมันเลยผมรู้สึกว่ามันเป็น งานที่ มีคุณค่าทางจิตใจแล้วก็เหมือนเป็นไดอารี่ของช่วงชีวิตนี้ครับ
มันมีการร้อยเรียงตามลำดับด้วยไหมคะเพลงในอัลบั้มว่าช่วง